หลายท่านคงรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าช่วงนี้มีบางอย่างในอากาศที่เปลี่ยนไป แม้ไม่มีใครบอกไม่มีใครชี้แต่ความอึดอัดความกระวนกระวายมันกระจายอยู่รอบตัวเรา ทั้งในข่าวทั้งในบ้านทั้งในใจเหมือนคลื่นที่กำลังก่อตัว และคนไทยส่วนใหญ่ก็เริ่มรู้สึกพร้อมกันว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไป ในทางธรรมะผู้รู้เคยกล่าวไว้ว่า เมื่อสังคมทั้งผืนเริ่มหายใจไม่สะดวกโดยไม่มีเหตุตรงหน้านั่นคือสัญญาณลึกของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเคลื่อนตัว ไม่ใช่เพราะกรรมส่วนบุคคลเท่านั้นแต่คือแรงกรรมหมู่ที่สะสมและถึงคราวระเบิดออก และวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมความอึดอัดแบบพร้อมกันของคนไทยทั้งประเทศถึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือเสียงเตือนของดวงเมืองที่กำลังขยับใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีครับ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหลายท่านอาจรู้สึกคล้ายกันโดยไม่ได้นัดหมายว่าทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะหนักขึ้นพร้อมกันเหมือนแรงกดดันบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังกดทับอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองปัญหาที่เคยดูเหมือนเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ความสัมพันธ์ที่เคยนิ่งสงบกลับมีแรงสะเทือน เศรษฐกิจในบ้านเริ่มมีรอยรั่วเล็กๆที่ไม่รู้จะอุดตรงไหนก่อนดี ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะครับแต่ถ้ามองให้กว้างขึ้นจะเห็นว่าคนรอบตัวเราก็กำลังรู้สึกคล้ายกัน หลายคนเริ่มเหนื่อยง่ายโดยไม่มีเหตุผล หลายครอบครัวเริ่มมีความตึงเครียดที่ไม่เคยเกิดมาก่อนแม้แต่คนที่เคยเข้มแข็งก็เริ่มเปรยว่ารู้สึกหมดแรงง่ายกว่าปกติ ราวกับใจของคนทั้งประเทศกำลังหายใจติดขัดพร้อมกัน ถ้าเราลองมองย้อนกลับไป เราจะพบว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันแต่มันเริ่มสะสมทีละเล็กทีละน้อยจากข่าวสารที่ถาโถมเศรษฐกิจที่ฝืดลงความมั่นใจที่หายไป ความเชื่อในระบบที่สั่นคลอนและที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา และเมื่อความรู้สึกแบบนี้กระจายไปทั่ว เหมือนหมอกที่ล้อมเมืองไว้โดยไม่มีใครเอ่ยถึง เราจะเริ่มรู้สึกว่า เรื่องนี้ไม่ได้เกิดกับเราคนเดียว แต่กำลังเกิดกับทั้งสังคมเป็นแรงถ่วงที่ถอยออกไม่ได้ เป็นความเงียบที่เสียงดังมากกว่าคำพูดใดๆท่านอาจรู้สึกว่าแม้ชีวิตยังเดินหน้าไปได้ แต่มันไม่ได้เบาเหมือนเดิม ไม่ได้ไหลเหมือนเคย มีแรงต้านที่อธิบายไม่ได้ ราวกับเรากำลังเดินฝ่ากระแสน้ำที่ไหลย้อน บางคนอาจเริ่มฝันแปลกๆ บางคนเริ่มขัดแย้งในบ้านโดยไม่มีชนวน บางคนพบว่าแม้จะพยายามมากขึ้น แต่ผลลัพธ์กลับสวนทางอย่างไม่สมเหตุสมผล ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง และที่สำคัญคือไม่ได้เกิดแค่กับเรา ถ้าท่านรู้สึกแบบนี้อยู่ ท่านไม่ได้คิดไปเองครับ เพราะนี่คือสัญญาณหนึ่งของยุคเปลี่ยนผ่านที่ไม่ปรากฏในกระดาษข่าว แต่สะท้อนอยู่ในจิตของผู้คนจำนวนมากพร้อมกัน ในทางธรรมะ เมื่อจิตของผู้คนจำนวนมาก เริ่มมีความรู้สึกคล้ายกันโดยไม่ได้นัดหมาย โดยเฉพาะความรู้สึกอึดอัด หนักแน่น เหนื่อยล้า ขัดแย้ง หรือหลงทาง ผู้รู้ท่านเรียกช่วงเวลานี้ว่า ปรุสปริวัติ แปลตรงตัวได้ว่า การหมุนเปลี่ยนของวัฏจักรแห่งชีวิต ไม่ใช่การเปลี่ยนผ่านธรรมดา แต่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของยุค ที่ทั้งระบบจิตวิญญาณของคนหมู่มาก และพลังกรรมของสังคม เริ่มหมุนเข้าสู่ยุคใหม่พร้อมกัน โดยไม่รู้ตัว สภาวะแบบนี้มีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งคือ ผู้คนจะเริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่นอน แม้ทุกอย่างรอบตัวยังดูปกติ คนจะเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยเชื่อ จะเริ่มรู้สึกว่าทางที่เคยเดินได้ดี กลับเริ่มตื้อลึกลงทุกที เหมือนชีวิตทั้งระบบกำลังเข้าสู่แดนใหม่ที่ไม่คุ้นเคย บาลีบทหนึ่งในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า อนิจจาสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง คำนี้ถูกพูดมานาน แต่เพิ่งเข้าใจลึกลงก็ตอนที่เราเริ่มรู้สึกว่า แม้กระทั่งความมั่นคงที่เคยคิดว่าถาวร ก็เริ่มสั่นสะเทือน และแม้แต่คนที่เคยมั่นใจก็เริ่มเงียบลง เพราะไม่แน่ใจว่าควรยึดถืออะไรเป็นหลัก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความโชคร้าย ไม่ใช่ความผิดพลาดเฉพาะบุคคล แต่คือผลสะสมของแรงกำหมู่ ที่สะท้อนออกมาผ่านสภาพแวดล้อมทางใจของคนทั้งสังคม ถ้าเราฟังเสียงให้ดีจะเห็นว่าความอึดอัดไม่ได้มาจากเหตุเดียว แต่มาจากหลายปัจจัยที่พร้อมใจกันเคลื่อน เศรษฐกิจที่ฝืด ความหวังที่ลดลง ความเชื่อในอนาคตที่สั่นคลอน ความวุ่นวายในระบบที่ลึกเกินกว่าจะแก้ด้วยนโยบายเพียงไม่กี่ข้อ และที่ลึกไปกว่านั้นคือ ใจของคนที่เริ่มไม่แน่ใจในตัวเอง เมื่อสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมกัน ผู้รู้บางท่านกล่าวว่ามันคือเสียงแรกของการเปลี่ยนยุคที่มักจะเริ่มจากภายในก่อนจะปรากฏภายนอก และสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ขณะนี้ อาจไม่ใช่จุดจบ แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่กำลังจะเข้ามา แต่เปลี่ยนแปลงไปทางไหนและจะหนักแค่ไหน ตรงนี้เองครับที่เราต้องพาท่านไปดูให้ชัดว่าดวงเมืองกำลังขยับไปทางใด และสัญญาณที่เรารู้สึกในใจมันเชื่อมกับสิ่งที่ผู้รู้เคยกล่าวไว้อย่างไรบ้าง ในช่วงเวลาที่คนจำนวนมากเริ่มรู้สึกพร้อมกันว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนเร็วผิดปกติ สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตคือ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดแบบลอยๆแต่มีจังหวะของมันอยู่เบื้องหลังจังหวะที่ผู้รู้บางท่านเคยเรียกว่า วาระกรรมของแผ่นดินหรือที่เรียกในภาษาธรรมะว่าสังสารวัฏคือการหมุนเวียนเปลี่ยนไปของพลังกรรม ที่ไม่ใช่แค่ปัจเจกแต่ระดับหมู่ชน หลายท่านอาจเคยสังเกตว่าประเทศเรามักมีช่วงที่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นพร้อมกันหลายด้านทั้งเศรษฐกิจการเมืองความคิดของคนรุ่นใหม่ความเชื่อเก่าเริ่มถูกท้าทายความกลัวใหม่เริ่มกัดกินหัวใจคนโดยไม่มีเหตุให้เห็นชัดสิ่งที่เคยเชื่อว่าแน่นอนเริ่มพังลงทีละจุด ราวกับถูกวางแผนไว้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผู้รู้เคยเตือนไว้ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งดวงเมืองจะเข้าสู่ช่วงกระเพื่อม ซึ่งไม่ได้หมายถึงโชคหรือดวงชะตาแบบไสยศาสตร์แต่หมายถึงแรงรวมของกรรมหมู่ความคิดหมู่และพลังจิตของคนทั้งประเทศที่ถึงจุดเปลี่ยนพร้อมกัน ในอดีตพระเกจิหลายท่านเคยพูดถึงปรากฏการณ์นี้ไว้บ้างโดยไม่ระบุปีหรือเหตุการณ์แน่ชัดแต่พูดเป็นภาพรวมว่าเมื่อเสียงในใจของคนหมู่มากเริ่มเปลี่ยนความเคลื่อนไหวของประเทศจะตามมาเช่นเดียวกับต้นไม้เมื่อรากเริ่มเน่าใบจะยังเขียวอีกไม่นานเมื่อจิตของผู้คนเริ่มมีความทุกข์ที่ลึกซึ้ง แต่พูดไม่ได้ เมืองทั้งเมืองจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแม้ยังไม่มีใครประกาศ ท่านสังเกตไหมครับว่าเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นช่วงนี้ ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจที่สะสมความฝืดมาเป็นปี การเมืองที่วนกลับไปหาความไม่แน่นอนความเหนื่อยล้าของคนรุ่นใหม่ที่ไม่เห็นอนาคต มันไม่ได้เกิดแบบแยกส่วนแต่มันกำลังพาเราเข้าสู่อะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น ในทางธรรมะ มีคำอยู่คำหนึ่งที่เหมาะจะใช้อธิบายปรากฏการณ์นี้คือคำว่าวิบากกรรม ซึ่งหมายถึงผลสะสมจากเหตุที่เคยก่อ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วันนี้เราอาจกำลังเห็นวิบากกรรมของชาติเริ่มทำงาน ผ่านการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ที่ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งหรือเศรษฐกิจ แต่คือการสั่นคลอนของศรัทธารวมที่เคยหล่อเลี้ยงบ้านเมืองให้ยืนอยู่ได้ และนั่นคือเหตุผลว่า ทำไมเราถึงรู้สึกอึดอัดพร้อมกัน ทำไมแม้ยังไม่มีอะไรพังแต่คนกลับรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในเรือที่กำลังรั่ว ดวงเมืองที่กำลังขยับ มันกำลังพาเรามุ่งไปทางไหน และอะไรคือแรงใต้ผิวน้ำ ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เห็นแต่กำลังเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา ถ้าลองมองลึกลงไปกว่าสิ่งที่ตาเห็น จะพบว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในบ้านเมืองช่วงนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่เหมือนแรงสะสมที่ถูกกดไว้มาอย่างยาวนาน จนมาถึงจุดที่เริ่มดันขึ้นมาให้เห็นพร้อมกัน หลายปีที่ผ่านมา คนไทยถูกฝึกให้ทน ให้รอ ให้เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเองเมื่อเวลาผ่านไป แต่ในเชิงกรรม เมื่อเหตุแห่งความไม่ถูกต้องยังไม่ถูกคลี่คลาย วันหนึ่งผลย่อมย้อนกลับมาเสมอ และวันที่มันย้อนกลับมา มักจะมาในรูปแบบที่เราไม่ทันตั้งตัว ในช่วงแบบนี้ ผู้รู้เคยเตือนไว้ว่า ถ้าจิตหมู่มากของบ้านเมือง เข้าสู่สภาวะรอระเบิด ความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นจากจิตก่อนเสมอ และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ขณะนี้ เรากำลังเห็นผู้คน เริ่มตั้งคำถามกับระบบที่เคยเงียบ เรากำลังเห็นคนรุ่นใหม่ เริ่มถอยห่างจากโครงสร้างความเชื่อเดิมๆ เรากำลังเห็นความเหลื่อมล้ำที่เคยถูกกลบไว้ เริ่มส่งเสียงแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้คือแรงสั่นสะเทือนที่มาจากวิบากกรรมหมู่ และหนึ่งในคำบาลีที่ใช้อธิบายได้ดี คือคำว่าทุกขัง แปลว่า ภาวะของความฝืด ความคับ ความไม่ราบรื่น บ้านเมืองเราตอนนี้กำลังเข้าสู่ภาวะทุกขังในเชิงโครงสร้าง จิตใจ และความสัมพันธ์ระหว่างชนชั้น และแม้จะไม่มีใครอยากพูดตรงๆ แต่ผู้คนเริ่มรู้สึกในใจแล้วว่า ทางเดิมมันตัน คำถามคือ อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เพราะเมื่อแรงสะสมถูกผลักขึ้นมาแล้ว มันจะไม่ยอมกลับลงไปอีกง่ายๆ และหากไม่มีใครจัดการกับมันอย่างถูกทาง มันจะระเบิดออกในแบบที่ใครก็ควบคุมไม่ได้ ผู้รู้บางท่านเคยเตือนไว้ว่า เมื่อเข้าสู่ช่วงแบบนี้ สิ่งที่ควรระวังที่สุด ไม่ใช่การล่มสลายของระบบ แต่คือการสูญเสียสติของผู้คน ซึ่งจะนำไปสู่การตัดสินใจผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนพาเข้าสู่วังวนที่ออกยาก และนั่นคือจุดที่เรากำลังเข้าใกล้มากขึ้นทุกที หนึ่งในสิ่งที่ผู้รู้เคยเตือนไว้อย่างเงียบๆคือ ถ้าบ้านเมืองใด เริ่มเข้าสู่การหมุนของวัฏจักรกรรมอย่างรุนแรง จะมีสามสัญญาณปรากฏขึ้นพร้อมกัน โดยไม่ขึ้นอยู่กับปี หรือผู้นำ หรือแม้แต่เหตุการณ์ใหญ่ สัญญาณเหล่านี้ไม่ได้อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ แต่อยู่ในใจของคนหมู่มาก เป็นแรงสั่นที่ไม่เห็นแต่รู้สึกได้ หนึ่ง คือจิตของผู้คนเริ่มหดตัว ความเชื่อมั่นในอนาคตหายไป ความรู้สึกว่าชีวิตพอจะเดินต่อได้เริ่มหมดแรง จุดนี้ทำให้คนเริ่มปิดใจ ไม่ไว้ใจกัน และอยู่ในสภาวะตั้งรับตลอดเวลา สอง คือเสียงของชนชั้นที่เคยเงียบ เริ่มสั่นสะเทือนแบบควบคุมไม่ได้ อาจไม่ใช่การลุกฮือแบบกายภาพทันที แต่จะเริ่มด้วยคลื่นใต้ดิน ความอึดอัดสะสมที่ถูกกดไว้มานาน จนเริ่มกัดเซาะโครงสร้างความสัมพันธ์ของสังคม สาม คือ ภาวะสะดุดซ้ำในโครงสร้างเดิม การเมืองวนซ้ำ เศรษฐกิจไม่ฟื้นแม้เปลี่ยนผู้นำ ความหวังไม่เกิดแม้มีนโยบายใหม่ ทุกอย่างเริ่มรู้สึกว่า เดินหน้าไม่ได้ และหันหลังกลับก็ไม่ได้ ทั้งสามสัญญาณนี้ผู้รู้เคยกล่าวว่า ถ้าเริ่มเห็นพร้อมกันเมื่อใด นั่นคือการยืนยันว่า วัฏจักรกำลังขยับ ไม่ใช่แค่ในระดับปัจเจก แต่ระดับชาติ และสิ่งที่ตามมาหลังจากนี้ ไม่ใช่แค่สภาวะอึดอัดเหมือนที่ผ่านมา แต่คือจุดเปลี่ยนของยุค ที่เราจะมองข้ามไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เรากำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของยุค ที่หลายคนยังไม่กล้าเรียกออกมาดังๆว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บางคนแค่รู้สึกว่ามันแปลก บางคนเริ่มจับจุดได้ว่าไม่ปกติ แต่ในทางธรรมะ ผู้รู้กล่าวไว้ชัดว่า เมื่อบ้านเมืองถึงวาระเปลี่ยนยุค มันจะไม่ประกาศตัวแบบดื้อๆ แต่มันจะเริ่มจากความรู้สึกไม่มั่นคงทางจิตของคนหมู่มาก แล้วความจริงจึงจะเผยออกมาเป็นชั้นๆ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในชั้นแรกของการเปิดเผย ซึ่งอันตรายที่สุด เพราะเป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ทันตั้งตัว ยังคิดว่าเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็จบ ยังมองว่าทุกอย่างเป็นแค่เรื่องร้ายๆที่เกิดตามธรรมชาติ แต่ในทางลึกผู้รู้บางท่านกล่าวว่า สิ่งที่เรากำลังเจอ คือแรงสั่นจากวิบากรวม ที่พร้อมจะผลักเปลือกของระบบให้เปิดออก และเมื่อเปลือกเปิด ความจริงที่หลบอยู่มานานจะปรากฏ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การเปิดเผยของปัญหา แต่อยู่ที่การตอบสนองของคนทั้งสังคมต่อความจริงนั้น ถ้าเราไม่มีสติพอ ไม่มีภูมิรู้เพียงพอ สิ่งที่ตามมาคือการกระทำซ้ำรอยเดิม ที่จะพาเราเข้าสู่วังวนที่ลึกขึ้นทุกที ผู้รู้ท่านหนึ่งเคยกล่าวว่า ยามใดที่คนเริ่มกลัวอนาคตโดยไร้เหตุผล จงรู้เถิดว่าจิตหมู่กำลังหลุดจากหลัก และวันนี้เรากำลังเห็นจิตหมู่เริ่มแกว่ง ความเชื่อเริ่มกระจาย ศรัทธาเริ่มหาย คนหันกลับไปหาความรุนแรง หรือไม่ก็หนีด้วยความเฉยชา ทั้งสองฝั่งล้วนพาเราออกห่างจากทางสายกลาง ที่ควรใช้ในช่วงเปลี่ยนผ่านเช่นนี้ หากเราตีความด้วยสายตาผู้รู้ ไม่ใช่แค่ตามข่าว เราจะเห็นว่า ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นนี้ ไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ธรรมดา แต่คือช่วงที่อดีต ปัจจุบัน และกรรมกำลังบรรจบกันพร้อมพอดี อดีตคือความผิดพลาดที่ยังไม่ได้รับการสะสาง ทั้งในระบบและในใจ ปัจจุบันคือความอึดอัดที่สะสมจนไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหน ส่วนกรรมคือแรงผลักที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นต้องปรากฏขึ้นพร้อมกันเพื่อให้เราเรียนรู้ ในทางธรรมะวัฏจักรของยุคไม่เคยเดินวนเล่นๆ มันหมุนเมื่อถึงเวลา และทุกครั้งที่หมุน มันจะผลักให้ของจริงเผยตัว เราจึงเริ่มเห็นของจริงหลุดออกมา ทั้งความไม่พร้อมของผู้นำ ทั้งความขัดแย้งที่แตะระดับโครงสร้าง ทั้งความไม่สมดุลของโอกาส ความเหลื่อมล้ำ และการขาดทิศทางร่วมกันของคนในชาติ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เหตุการณ์แยกส่วน แต่คือภาพรวมของการเปลี่ยนผ่านที่ต้องปรากฏให้เห็นก่อน เพื่อให้เกิดการตัดสินใจครั้งใหญ่บางอย่าง คำบาลีบทหนึ่งกล่าวว่า ปัจจยธรรมมานัง อุปปัตติ ธรรมทั้งหลายย่อมเกิดด้วยเหตุ เมื่อสาเหตุพร้อมกัน ผลย่อมปรากฏเสมอ และวันนี้คือวันแห่งผลครับ วันที่เราต้องตั้งใจฟัง ไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อเข้าใจ เพราะหลังจากนี้ ความเปลี่ยนแปลงจะชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะใครพยากรณ์ แต่เพราะเหตุได้ถูกวางไว้ครบถ้วนแล้ว สิ่งที่น่ากังวลที่สุดหลังจากนี้ ไม่ใช่ภายนอกครับ แต่คือภายในของแต่ละคน ที่จะเป็นตัวชี้ว่าเราจะผ่านบททดสอบนี้อย่างไร ผู้รู้บางท่านเคยกล่าวไว้ว่า ในยุคที่ดวงเมืองกำลังเคลื่อน จิตของคนจะถูกทดสอบก่อนเสมอ เพราะสิ่งที่ดึงเราลงได้มากที่สุดไม่ใช่ปัญหา แต่คือการตอบสนองที่ขาดสติของเราเอง ในช่วงเวลาแบบนี้ ถ้าเราไม่ตั้งหลักให้ชัด ไม่รู้ทันแรงกรรม ไม่แยกให้ออกว่าอะไรคือของจริง อะไรคือภาพลวง เราจะตกอยู่ในวังวนของอารมณ์หมู่ ที่พาเราถลำไปโดยไม่รู้ตัว และหากไม่ระวังสามสิ่งนี้ ผลกระทบจะลึกกว่าที่คิด หนึ่ง อย่าปล่อยให้ความกลัวนำพา สอง อย่าปล่อยให้ความเฉยช้ากลบเสียงของปัญญา สาม อย่าหลงคิดว่าทุกอย่างจะกลับไปเหมือนเดิมได้ ยุคนี้ไม่ใช่ยุคของการฟื้นฟูระบบเดิม แต่คือการตั้งหลักใหม่ในใจเพื่อสร้างระบบใหม่ ทั้งในตนเองและในสังคม และถ้าท่านเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในดวงเมือง คือผลของแรงกรรมหมู่ ไม่ใช่โชคชะตา ท่านจะเริ่มเห็นจังหวะที่จะลงมือเปลี่ยนแปลง โดยไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่ไม่ควรแบกอีกต่อไป ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำพยากรณ์ แต่คือการอ่านสัญญาณตามเหตุปัจจัย และตีความด้วยใจที่สงบนิ่งที่สุดครับ หลังจากพิจารณาเหตุปัจจัยทั้งหมด จะเห็นชัดว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเมืองขณะนี้ ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ของปัญหาปลีกย่อย แต่คือสัญญาณของวัฏจักรกรรมที่กำลังเปลี่ยนหน้า ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งทางความคิด ความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ความเงียบงันที่แฝงความกลัวในใจของผู้คน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ หากแต่มันกลับมาพร้อมกัน โดยความเข้มข้นแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบหลายทศวรรษ สิ่งที่ผู้รู้อยากให้เรามองเห็นคือนี้ ไม่ใช่ความบังเอิญครับ และไม่ใช่บทลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ แต่มันคือการสะท้อนผลกรรมที่สั่งสมกันมานานเกินกว่าจะปิดบัง เหตุของวันนี้มาจากการไม่แก้ของเมื่อวาน และผลของวันนี้กำลังจะกลายเป็นเหตุของพรุ่งนี้ นี่คือวัฏจักรของกรรมที่ทำงานอย่างเงียบแต่แม่นยำเสมอ ในช่วงแบบนี้ ผู้รู้ท่านหนึ่งเคยเตือนไว้ว่า อย่ามองการเปลี่ยนแปลงด้วยตาเปล่าเพียงอย่างเดียว จงฟังเสียงที่เปลี่ยนในใจผู้คน เพราะเสียงนั้นจะบอกทิศทางของบ้านเมืองได้แม่นยำยิ่งกว่าการสำรวจใดๆ และเสียงที่กำลังชัดขึ้นทุกวัน คือเสียงของความเบื่อหน่าย ความอึดอัด และความต้องการสิ่งใหม่ ที่ยังไม่รู้หน้าตาว่าคืออะไร เรากำลังยืนอยู่ในจุดเริ่มต้นของคลื่นลูกใหญ่ ที่ยังไม่มีใครกล้าบอกว่าจะพัดพาไปในทิศทางใด แต่มันเริ่มขึ้นแล้ว และไม่มีใครหยุดมันได้ ในภาวะแบบนี้ คนส่วนใหญ่มักถามว่า แล้วเราจะทำอย่างไร คำตอบที่ผู้รู้หลายท่านฝากไว้ ไม่ใช่ให้หนี ไม่ใช่ให้โต้กลับ แต่คือตั้งหลักให้มั่น เพราะหากท่านไม่มั่นในตนเอง ท่านจะถูกพัดไปกับคลื่นของอารมณ์หมู่ คลื่นของข่าวสาร และคลื่นของความเชื่อที่ยังไม่ผ่านการกลั่น นี่ไม่ใช่คำสอนในตำรา แต่คือคำเตือนสำหรับการเอาตัวรอดในยุคที่ดวงเมืองกำลังสั้น สิ่งที่ควรทำที่สุดไม่ใช่การตามหาคำตอบจากข้างนอก แต่คือการหันกลับมาดูให้ชัดว่า อะไรในใจเรากำลังสั่น และอะไรที่ยังยึดมั่นโดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่จัดการสิ่งเหล่านั้น เราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความวุ่นวายโดยไม่ตั้งใจ คำเตือนในช่วงสุดท้ายนี้ คืออย่ามองว่านี่คือจุดสิ้นสุดของประเทศ แต่จงมองว่านี่คือบททดสอบกลางยุคที่จะคัดคนออกจากความประมาท ท่านที่ตั้งหลักได้จะเดินผ่านยุคนี้ไปพร้อมกับปัญญา แต่ท่านที่หลงอยู่ในคลื่นอารมณ์ จะพาตัวเองเข้าสู่วัฏจักรแห่งความผิดพลาดซ้ำ และสุดท้ายสิ่งที่ท่านเห็นในวันนี้ ยังไม่ใช่ทั้งหมด มันเป็นเพียงเงาแรกของสิ่งที่กำลังจะตามมา หากท่านเข้าใจเนื้อหาในวันนี้ ท่านจะรับมือกับปีต่อไปได้ดีกว่าคนส่วนใหญ่ แต่ถ้ายังรู้สึกว่าอะไรบางอย่างยังขาดไป อย่าพลาดครับ เพราะยังมีอีกหนึ่งสัญญาณสำคัญที่จะเปลี่ยนหน้าประเทศนี้แบบถอนราก เราจะพูดถึงในคลิปถัดไปครับ สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดไม่ได้มีเจตนาให้ตื่นกลัว แต่เพื่อให้เห็นว่าความอึดอัดที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ในใจผู้คนทั้งประเทศไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือเสียงเตือนของวัฏจักรที่กำลังเปลี่ยนหน้า เรากำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ไม่ได้วัดด้วยเศรษฐกิจหรือการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่ต้องวัดด้วยความมั่นคงภายในของแต่ละคน หากจิตยังไหวตามโลก เราจะถูกพัดไปไกล แต่ถ้าจิตมั่น รู้ทันเหตุปัจจัย ท่านจะเห็นทางที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่าถามแค่ว่าประเทศจะเป็นอย่างไร แต่ให้ถามว่าเราจะเป็นอย่างไร ท่ามกลางประเทศที่กำลังเปลี่ยน และนั่นจะเป็นคำตอบเดียวที่พาเรารอดครับ